นี้ก็จะเป็น กัจจายนจันทราตอนที่ ส่วนที่ตอนที่ห้าตอนสุดท้าย นี่ โคสเรพุทธสาขโมปจิ โคสเรพุทธสาขโมปจิพุทธุอิเจตัสสะอันเตสเรบเรกวจิคการาคโมโหติ ถ้าว่าในข้อสระหลัง นี่นะ ให้ลงค่าอาคม อ่าตัวนี้สระหลังคือตัวนี้ นี่ พุพุทธาเควะนี่มันจะตัดบทเป็นพุทธะแล้วก็เอวะในข้อสระหลังให้ลงค่าอาคมลงมา ลงมาหลังหลังพุทธะนั่นแหละ มันก็จะเอามาต่อกันก็เป็นพุ พุทธเควะนี่ แต่ก็ไม่แน่นอนไม่ลงก็มีเช่น พุทธเอวะก็ได้ ตัวนี้ไม่ลง ตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละสั้นๆมีแค่ตัวอย่างเดียว ก็มีใช้ทั้งสองพุทธเควะพุทธเอวะก็ได้ ปาสาจันโตรัสโส ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไอ้นี้ตามมานะสระตามมาจากสูตรนี้นะข้างบนสเรน ก็จะแบบตามแบบนี้เรียกว่าตามแบบสายน้ำนะไหลมาเลย ไหลเข้ามาสู่สูตรนี้ปาสาจันโตรัสโส คะอาคมก็ตามมานะโคนะคะอาคมตามมาสู่สูตรนี้ด้วย ส่วนนี้เขาบอกว่าในข้อสระหลังเหมือนกัน ลงคะอาคมในที่สุดของปา ปาสักนี่นะ แล้วก็ส่วนนี้มีสองวิธีหนึ่งวิธีคือในข้อสระหลังลงค่าอาคมหลังจากปาสัก เสร็จแล้วก็รักษาสระที่สุดของปาสักเป็นเป็นอาไป มันก็จะเป็นนี่มันจะเป็นแบบนี้ ปะเควะตอนนี้มันจะเป็นปาแล้วก็เอวะนะ แต่ข้อสระหลังคือเอวะ ลงค่าอาคมมันก็จะเป็นปาคะไงมันเป็นปาคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ปาแล้วก็คะแบบนี้ นี่ ถ้าไปต่อกันมันจะเป็นมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นปาเควะแบบนี้นะ กลัสอา เป็นอาก็เป็นปะเควะไปแล้วไปแล้ว
สาเก
ในส่วนนี้มีสองวิธีเลย ลงค่าอาคมและก็รักษาพร้อมกันโดยส่วนนี้
ส
ปาสาจันโตรัสโส สองวิธี
สลอโส
ปาสาจันโตรัสโส แต่ก็ส่วนนี้เขาจะมีวจีศัพท์ตามมานะจากข้างบนนี่สูตรนี้ วจีตัวนี้ก็ไหลไหลลงมาสู่สูตรนี้เลยเรียกไหลแบบนี้ตามแบบสายน้ำเรียกว่านาที นาทีโสโสตะ คติกาใน ใน วิธีตามแบบสายน้ำ ไม่ต้องมาเขียนในสูตรนี้ซ้ำอีกนะปล่อยให้มันไหลมาเลย ทีนี้ก็ว่าเขียนอีกเดี๋ยวก็ยาวอีกแล้วคนนักเรียนท่องก็จะมึนหัวอีก ส่วนนี้ต้องท่องไว้ จริงๆพวกท่านท่องไว้วันละสูตร เนี่ยท่องไว้สัก สักไว้สักวันละสิบสูตรก็ได้นี่ ทุกวันทุกวันที่มาเรียนเนี่ยท่านท่องไว้ก่อนสักสักสิบสูตรนี่ ก่อนจะมาเนี่ยสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะเรียนกี่สูตรกี่สูตรนะครับไม่เกินห้าสูตรหรือสิบสูตรเนี่ยก็ท่องมา ท่องสูตรมา โคสเรบุตรสาคโมปจิภาษาจันโตระโสจบไปแล้วครับต่อไป
สั้นๆเลย
แต่ตัวนี้ก็ไม่แน่นอนอโภอภินี่สูตรนี้อโภอภิ ที่โยมมาเรียนตอนเย็นๆที่เรียนจากที่นั้นแล้วก็มาเรียนเพราะงั้นเราท่องได้นะ โยมผู้หญิงอ่ะกับพระ ท่องกันได้หมดเลยตัวนี้ ที่ก็เรียนมาจะรอเหมือนกันนะก็กับพวกท่าน นะ
มีผู้หญิงมาเล่นด้วยเนี่ย
มีโยมผู้หญิงเลย
อืม
อโภอภิ อภิอิเจตัสสะปะเรเอสเรปะเรอภาเทโสโหติ ตัวนี้ สระก็ตามมาในข้อสระหลัง ให้แปลงอภิเป็นอภะไป อย่างเช่นอภูริตังอภุทีริตังเนี่ยเขาจะตัดบทเป็นอภิแล้วก็อุทีริตังเนี่ย ในข้อสระหลังสระอุเนี่ยก็แปลงอภิตัวนี้เป็นอภะ มันก็จะเป็นอภุทีริตัง ตัวหลังก็เหมือนกันแปลงในข้อสระหลังสระอุนี่แปลงอภิเป็นอภะก็เป็นอภุคัจฉตินี่ย่อมฟุ้งไป ก็จะมีกฎระเบียบของเขาอยู่ ย่อมฟุ้งไปมีตัวอย่างแค่สองตัวนี้ต่อไป ปัจโชอธิ ตัวนี้สระที่ยังตามมาเนี่ยไหลมาเรื่อยๆนะ
เลขสอง
ในข้อสระหลัง แปลงอธิเป็นอัจฉะไปอธิ อย่างเช่น อัจโชกาเสนี่ก็จะเป็น อธิโอกาเสนี่ ก็แปลงอธิเป็นอัจฉะไป เป็นอัจฉะไปเลยนะ คำว่าต่อกันก็เป็นอัจโชกาโสที่กลางแจ้งนะ ที่โล่งแจ้ง ในตัวอย่างหนึ่งอัจฉาขมา อธิแล้วก็อัคขมาแปลงอธิเป็นอัจฉะก็เป็นอัจฉาขมา แปลว่าได้แล้วบรรลุแล้วเนี่ย แล้วก็ที่ค่าหน่อย ที่ค่าเนี่ยที่ค่าสระหลัง ลบสระหน้าที่ค่าสระหลังก็เป็นอัจฉาขมา อืม แต่ก็หมายเหตุนะในบางที หมายเหตุคัมภีร์สัตนิติในคาถาบางทีก็ในข้อพยัญชนะ แปลงอธิพร้อมกับสระเป็น อัจฉะไปเลยแล้วก็อัฏฐะแต่ว่าในสูตรของเราในในข้อสระหลังนะตัวนี้ในข้อพยัญชนะนะ
อ่า
นี่ อธิโส นี่ก็เป็น อัคคารัง อัจฉะโส วสิ ในข้อพยัญชนะคือโสสะที่โสนั่นแหละ ก็แปลงอธิเป็นอัจฉะไปเลย นี่ แต่ตัวนี้ของเราเอาด้วยการแบ่งสูตรนะ ถ้าตามสูตรนี้ต้องตามสูตรของเรานี่มันต้องเป็นสระนะ
อ่ามี
นี่ ในข้อสระหลังแต่ถ้ามันเป็นพยัญชนะหลังเราต้อง เราต้องแบ่งสูตรเว้นเว้นตัวที่มันตามมาเว้นสระ ตัวนี้สระตามมาก็เว้นตัวสระสเลนะเว้นสเลไป ก็จะได้พยัญชนะแล้วเขาเรียกว่าแบ่งสูตรโดยเว้นตัวที่ตามมา
อ๋อ
คือไม่เอาสระเราจะเอาพยัญชนะแล้วก็ยกเว้นไปห้ามมา
เอา
จะเอาใหม่แล้วจะแต่งงานใหม่แล้วนี่ <laughs> คนเก่าหยุดแค่แต่เป็น
เอา
มันแต่ครั้งโลก
พยัญชนะแทนสระนะ
อ่า
เอาสระออก
เขาเรียกว่าวินาธิการโยควิภาคะ ทางภาษาบาลีวินา วินาธิการโยคะวิภาคะ วิภาคะคือการแบ่งโยคะคือสูตรการแบ่งสูตรโดยเว้นตัวที่ตามมา วินาคือเว้นอธิการะคือตัวที่ตามมานั่นแหละ ตัวที่ตามมาตัวที่มันจะตามมาคือสระเว้นสระไปก็จะได้พยัญชนะแล้ว ตัวนี้ก็ได้พยัญชนะแล้ว นี่ ในพระพยัญชนะก็แปลงอธิเป็นอัจฉะแต่ว่าเวลาเนี่ยถึงมันจะอยู่ห่างกันนี่นะ นี่ อัจชโสวสีจริงๆมันเวลาแปลแปลเข้ากับว่าอัจฉวสีนะ นี่ อ่าแล้วก็โสพระราชานะโสราชาเนาะพระราชานั้น พระราชาพระองค์นั้น อัจฉวสีย่อมครอบครองอาชาคารังซึ่ง ซึ่งเรือน แล้วแก ถึงมันจะอยู่ต่างกันแต่ว่าเวลาแปลก็ต้องมาแปลเข้ากัน จากตัวที่สองนี่ ตัวที่สองอันทภูโตนี่ ตัวนี้ก็พยัญชนะนะภูตะ ที่พระที่ภูโตนี่ ในพระพยัญชนะก็แปลงอธิเป็น เป็นอัฏฐะไปเลยนะ แต่ว่าย่อมถูกครอบงำ ย่อมถูกเบียดเบียน อัฏฐภูโต มันก็เท่ากับอภิภูโตนะความหมายเท่ากัน อัฏฐภูโตอภิภูโตเรียกว่าถูกครอบงำแล้ว ถูกเบียดเบียนถูกครอบงำแต่นี่มันมาในสูตรสูตรสูตรภูตสูตรสูตรที่ว่าด้วยสัตว์ที่ถูก ถูกความเกิดความแก่เป็นต้นเบียดเบียนเอาเลยนะ สูตรนี้สูตรชื่อว่าภูตสูตร เดี๋ยวจะหาว่าสูตรเกิดไม่ได้นะภูตะ ก็ได้สูตรเกิด ความหมายผิดแล้วนะสูตรว่าด้วยความเกิดนี่ไม่ได้ ตอนนี้ภูตะจะเรียกว่าเบียดเบียนถูกเบียดเบียน สูตรว่าด้วยความเกิดแก่เป็นสัตว์ที่ถูกความเกิดแก่เป็นต้นเบียดเบียนนี่นะ อ่าวันนี้เราเอาแค่นี้เอาแค่ส่วนนี้นะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอบพระคุณครับ